คำถาม ท่านบอกว่าพลังจักรวาลเป็นวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ ขอจงบอกที่มาของเรื่องนี้ด้วย คำตอบ จากข้อมูลและหลักฐานทางการวิจัย พบว่าในศตวรรษที่ 18 แพทย์ชาวเยอรมัน ชื่อนายฟรานซ์ แอนทอปเมสเมอร์ ได้ค้นพบบางอย่างเกี่ยวกับพลังดึงดูด ทฤษฎีนี้เรียกว่าพลังสะกดจิต หรือพลังดึงดูดจิตของสัตว์ ซึ่งชาวฝรั่งเศสให้นิยามว่าพลังจักรวาล คือพลังเหนือผู้อื่น ความสามารถที่ผู้ใดผู้หนึ่งสามารถอ่านใจผู้อื่น หรือสามารถเห็นและได้ยินด้วยตาทิพย์ หูทิพย์ โดยไม่ต้องฝึกฝนหรือมีความรู้ล่วงหน้ามาก่อน ในช่วงศตวรรษที่ 20 เคยมีผู้ปฏิบัติพลังจักรวาลอยู่ในสหรัฐอเมริกา ชื่อเอ็ดการ์ เคซี่ เขาสามารถรักษาคนป่วย ด้วยการเพ่งดูที่รูปภาพของคนป่วย และสามารถทราบสมมติฐานของโรค โดยไม่ต้องตรวจร่างกายคนป่วยเลย จากการยืนยันของแพทย์ การวินิจฉัยโรคของนายเคซี่ถูกต้อง นายเคซี่ไม่เชื่อว่าแบคทีเรียเป็นต้นเหตุของการเจ็บป่วย แต่เขาคิดว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวและแดงทำตัวเป็นเสมือนประจุไฟฟ้าบวก และวนเวียนอยู่ในร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ในตัวคนป่วย กระแสนี้ถูกตัดขาด ในวงเล็บ การฝังเข็มทำให้กระแสถูกตัดขาด เช่น ในกรณีหกล้มทำให้แขนขาแพลง และเป็นการตัดการไหลเวียนตามปกติของกระแสไฟฟ้าดังกล่าว จึงเกิดอาการฟกช้ำ บวม และเจ็บปวด หลังจากที่นายเคซี่ได้ถึงแก่กรรม ในปีคริสตศักราช 1945 ศูนย์การวิจัยในรัฐวอร์จิเนียได้เก็บรวบรวมเอกสารเกี่ยวกับการรักษาคนไข้กว่า 30,000 รายที่เขาทำได้สำเร็จ นายเคซี่เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการรับพลังจักรวาลได้ โดยไม่ต้องได้รับการฝึกอบรม แต่เมื่อเขาตายไป พลังจักรวาลก็สูญไปกับเขาด้วย ปัจจุบันนายแพทย์สามีภรรยาตระกูลแมกกาเรีย ที่โรงพยาบาลฟินิกซ์รัฐอาริโซนา ได้ทำการศึกษาวิธีการรักษาคนไข้รายต่างๆของนายเคซี่ ระหว่างศตวรรษที่ 19 ท่านดาศิรา นาราดา ผู้เป็นบิดาแห่งวิชาพลังจักรวาล ได้ถือกำเนิดขึ้นในศรีลังกา เมื่อคริสตศักราช 1846 ท่านได้รับปริญญาเอกด้านปรัชญา เมื่อคริสตศักราช 1871 และเข้าทำงานรัฐบาลศรีลังกา จนเกษียณอายุเมื่อปีคริสตศักราช 1906 จากนั้นท่านได้แยกตัวไปอยู่ตามลำพัง ในแถบภูเขาของศรีลังกา ดำเนินชีวิตตามวิถีทางเจริญจิต และพัฒนาจิตวิญญาณ จนมรณภาพ เมื่อคริสตศักราช 1924 ตลอดเวลานั้นท่านได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆของท่าน รวมทั้งพลังจักรวาล ให้กับผู้ที่จะมาเป็นนารดาคนต่อไป คำเตือน ผู้เป็นเจ้าของหนังสือนี้ พึงระมัดระวัง อย่าให้บุคคลอื่นที่ไม่ผ่านการฝึกอบรม นำไปอ่านแล้วทดลองปฏิบัติเอาเอง เพราะจะเกิดอาเพศขึ้นแก่คนผู้นั้น โดยเป็นการไม่สมควร และไม่พึงโอ้อวด ท้าทาย หรือลบหลู่ต่อวิชาการอื่นใด เพราะวิชาการต่างๆ เพื่อขจัดโรคภัยไข้เจ็บ อันเกิดแต่กุศลจิต ย่อมเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทั้งสิ้น ผู้ผ่านการฝึกอบรม วิชาพลังจักรวาล ไม่สมควรนำวิธีการปฏิบัติในวิชาพลังจักรวาล ไปใช้รวมกับวิธีการปฏิบัติในวิชาอื่น เพราะอาจมีผลกระทบต่อไฟธาตุ และการไหลเวียนของพลังงาน วิธีการฝึกปฏิบัติที่กล่าวไว้ในเอกสารนี้ ไม่สามารถใช้ทดแทนคำแนะนำของผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ ในวงเล็บ นายแพทย์ จิตแพทย์ นักจิตวิทยา พยาบาล หรือเภสัชกรได้ ที่สำคัญท่านไม่ควรที่จะให้คำแนะนำใดๆ ทางการแพทย์ รวมทั้งการตรวจวินิจฉัย หรือทำการรักษาโรค หรือดำเนินการใดๆ เกี่ยวกับกิจการทางการแพทย์ด้วย